ไม่เคยเห็นท้องฟ้าอะไรที่มันสวยขนาดนี้เลย หรือว่าเราเนี่ยไม่เคยออกมาจากข้างนอก วันนี้มีโอกาสได้ออกมาข้างนอก ได้มาสัมผัส ฟ้าหลังฝนมันสวยขนาดนี้นี่เอง สู้ๆต่อไปนะทุกๆคนนะครับ หน้าจอนะครับจะเป็นการควบคุมอุณหภูมิของระบบภายในเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลขของ real time นะครับ คืออุณหภูมิภายในตัวเครื่องนะครับ บรรทัดล่างนะครับ ตัวสีฟ้าจะเป็นอุณหภูมิที่ผมตั้ง limit ในการตัดการทำงานของมันไว้นะครับ ท่านไม่สามารถจะกดใดๆได้นะครับแต่สำหรับ 3 ปุ่มนี้นะครับ เพราะว่าผมได้ทำการล็อกไว้หมดแล้วนะครับ แต่ตัวปุ่มนี้ท่านสามารถ ทำได้นะครับถ้าท่านกดแช่ไปนะครับ กดแช่ไปมันก็อาจจะดับนะครับ ถ้าการตัดการทำงานอย่างนี้เท่ากับว่าเราไม่ได้มีระบบป้องกันนะครับ ท่านต้องเปิดไว้นะครับ เพื่อให้มันมีระบบป้องกันนะครับ ถ้าว่าความร้อนภายในเครื่องนะครับ สูงเกิน 50 องศา มันจะทำการตัดชั่วคราวนะครับ หลังจากที่มันเย็นตัวลงแล้วนะครับ มันก็จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นระบบ safety ความปลอดภัยของตัวเครื่องหรือว่าระบบ protect นะครับ ที่ผมนำมาใช้นำมาประยุกต์หน้าตาแต่ละ ของท่านจะไม่เหมือนกันนะครับ เวลามันตัดนะครับ มันจะมีไฟสถานะตรงนี้แจ้งออกมานะครับ เพราะว่าผมเลือกใช้อุปกรณ์แต่ละตัวมันหน้าตามันไม่เหมือนกันสักรุ่นครับ เพราะว่าผมต้องการเจตนาคือต้องการแนะแนวในการสอนนะครับ ว่าใครเอาอุปกรณ์ตัวใดมาใช้ได้บ้างนะครับ ตัวต่อมาคือเป็นเรื่องของการวัดโวลต์วัดแอมป์นะครับ แล้วก็ชั่วโมงนะครับชั่วโมงในการทำงาน ท่านเรื่องชั่วโมงในการทำงาน ถ้าท่านไม่อยากไปปรับก็ไม่ต้องไปปรับนะครับ แต่ถ้าท่านจำเป็นต้องปรับนะครับ ให้ดูนะครับ ท่านกดแช่ไว้นะครับ ท่านกดแช่ไว้ นะครับ ประมาณ 6 วิมันก็จะกระพริบนะครับ ให้ท่านจำตัวเลขไว้เลยนะครับ ตัวเลขนะครับ เรากดไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าตัวเลขบรรทัดบนนะครับ ผมต้องการให้เป็นศูนย์นะครับ ต้องการให้เป็นศูนย์ปล่อยมันไปก่อนนะครับ ให้มันเป็น ตัวเลขบรรทัดบนนะครับ ให้มันเป็น0 0 0นะครับ เนี่ยดูวิธีการกดนะครับเนี่ยครับ0 0 0บรรทัดล่างคือ200นะครับ ท่านกดแช่ไว้ กดแช่ไว้เลยนะครับ ถ้าท่านไม่ให้จำตัวเลขไว้นะอย่างเดียวนะครับ ตัวเลขบรรทัดล่างก็คือให้มันเป็น 5,000 ไว้นะครับ ตัววัตต์นี้นะครับ ให้มันเป็น 5,000 ไว้ ถ้าไม่งั้นจอมันจะกระพริบนะครับ ท่านกดแช่ไว้เพื่อข้ามโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ถ้ากระพริบแล้วนะครับ ถ้ามันเป็น วัตต์ทับฮาวเนี่ยนะครับ W ทับ H นะครับ ท่านกดทีหนึ่งเป็นก็เป็นศูนย์ไม่กดก็ได้นะครับ ไม่กดก็ได้ แต่ ท่านกดแช่ไว้นะครับ กดแช่ไว้มันก็จะเป็นชั่วโมงนะครับ อันนี้คือเป็นการล้างชั่วโมงที่เราบันทึกไว้นะครับ กดไปหนึ่งครั้งมันก็จะลบไปเลยนะครับ แล้วก็เราก็ปล่อยมือนะครับ ปล่อยมือไว้ 6 วิมันก็จะกลับมาเป็นหน้าจอปกตินะครับ ให้จำไว้เลยนะครับ เวลาท่านกดไปนะครับ ว่าตัวเลขอะไรที่ผมบอกว่าให้ต้องให้มันเป็นนะครับ อย่างนี้นะครับกดไว้มันก็จะกลับมาแล้วนะครับ อย่างเงี้ยกดหนึ่งครั้งนะครับ แช่ไว้ 6 วินะครับ นี่นะครับสำคัญมากเลยนะครับ ข้างบนต้องเป็น 000 ข้างล่างต้องเป็น 200 นะครับ ถ้าว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วท่านก็ปล่อยไว้ก็ได้นะครับ ปล่อยมือเดี๋ยวก็ภายใน 6 วิมันก็จะกลับมาสู่หน้าจอปกตินะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ คราวนี้ ตัวปุ่มนี้นะครับคือตัวปรับโวลต์นะครับอันนี้คือโวลต์สูงสุดโวลต์ต่ำสุดนะครับโวลต์ต่ำสุดก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ตัวนี้สำคัญมากครับที่เราจะต้องใช้งานทุกครั้งนะครับ ก่อนที่ท่านจะเปิดเครื่องนะครับ คืออย่างนี้นะครับ ก่อนที่จะ on เครื่องนะครับ มันจะมีสวิตช์ปุ่ม บนนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก่อนที่จะ on เครื่องหน้าจอตัวนี้จะต้องไม่ติดนะครับ แต่ถ้าเรา on มันก็จะติดนะครับ ก่อนที่ท่านจะ on เครื่องนะครับ นะ ให้ท่านตั้งความถี่ที่ท่านต้องการจะฟื้นฟูนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าถ้าเริ่มต้นนะครับ ถ้าท่านยังไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้ว่าแบตลูกนั้นอาการมันจะเป็นยังไง ให้ปรับความถี่ไปอยู่ที่ 1 kHz ก่อนนะครับ โดยการกดนะครับให้มีสัญลักษณ์กระพริบขึ้นนะครับ กดให้มีสัญลักษณ์กระพริบขึ้นแล้วก็หมุนไปนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าตัวเลขของค่าความถี่ต่ำนะครับ คืออย่างนี้ตัวเลขค่าความถี่สูงนะครับ มันจะมีจุดทศนิยมด้านหลังก็จะมี K นะครับ บางรุ่นอาจจะไม่มี ตัว K เฮิรตซ์ให้เห็นนะครับ ให้ท่านใช้ความถี่ 1.00 K เฮิรตซ์ เป็นจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ จุดเริ่มต้นก่อน แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอท่านตั้งความถี่เสร็จปุ๊บนะครับ ท่านค่อย on เครื่อง และไอ้ปุ่มนี้นะครับ ต้องมีสัญลักษณ์เอาไว้นะครับ ถ้าเอานี่คือพร้อมทำงานนะครับ ถ้ากดอย่างนี้คือว่า off เท่ากับหยุดทำงานนะครับ เวลาท่านจะหยุดทำงานท่านสามารถกดปุ่มนี้ก็ได้ หรือว่าไม่กดก็ได้นะครับ โดยที่ท่านไปใช้ที่ปุ่มบนนี้แทนนะครับ ปุ่มหยุดนะครับ ปุ่มสตาร์ทปุ่ม stop นะครับ ท่านกดให้มันเป็นเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อเราจะ on เครื่องนะครับ เพื่อเราจะ on เครื่อง นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ท่านตั้งความถี่เสร็จแล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเดินเครื่องได้เลยนะครับ โดยที่ท่านกดปุ่ม on นะครับ ท่านต้องตั้งความถี่ให้เสร็จก่อนนะครับ ไม่ว่าในการเปลี่ยนค่าความถี่ใด ๆนะครับ ให้ท่านกดปุ่มนี้หยุดก่อนนะครับ ให้จอนี้ดับก่อนนะครับ แล้วท่านค่อยมาตั้งค่าความถี่นะครับ ตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ ก่อนที่ท่านจะ on นะครับ ตัวเลขต้องเป็น0เนาะคือเราลดลงมาไว้ก่อน เราลดลงมาไว้ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเราเปิดไปปุ๊บกระแสมันจะกระชากแล้วเครื่องมันจะตัดนะครับ เรากด on นะครับ เพื่อเดินเครื่องนะครับ พอเราเดินเครื่องเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ปรับ นะครับ ปรับ duty ปรับกระแสไป ตัวนี้ผมล็อกกระแสไว้อยู่ที่นะครับ 95% นะครับ ไม่ให้ถึง100นะครับ เพราะว่าถ้าว่าถึง100ปุ๊บ เรื่องในการ สลายซัลเฟตมันจะไม่ดีนะครับเราไม่เอาถึง100นะครับ เวลาท่านปรับท่านก็มา เร่งตัวนี้ไปก็มาดูแอมป์นะครับ ดูแอมป์ที่มันขึ้นนะครับ ให้ทำอยู่ที่ 10% ของแบตก่อนนะครับ เวลาท่านจะเปลี่ยนความถี่นะครับ ให้ท่านกดปุ่ม นี้หยุดนะครับ หน้าจอนี้ก็จะดับ ท่านลด duty ให้มาเป็นศูนย์ ลด duty ให้มาเป็นศูนย์กดให้มันกระพริบแล้วก็เปลี่ยนความถี่ อันนี้ ยิ่งเร่งไปก็ยิ่งสูงขึ้นนะครับ 1.2 อันนี้2K เฮิรตซ์แล้วนะครับ หมุนกลับมาจะเป็นความถี่ต่ำนะครับ ความถี่ต่ำจะไม่มีจุดทศนิยมนะครับ ความถี่ต่ำนะครับ ถ้าท่าน ปรับช้านะครับ มันก็จะตัดนะครับเราก็มากดใหม่นะครับนะเราหยุดมือนะครับ มันก็จะตัดนะครับ พอมันตัดปุ๊บมันจะกลายเป็นบรรทัดล่างอย่างเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะมาพูดถึงว่าในกรณีว่าเมื่อไรเราจะเร่งโวลต์ขึ้นได้นะครับ เราจะเร่งโวลต์ขึ้นได้ ถ้าว่าแบต มันลงต่ำนะครับ อย่างนี้นะครับเราเอาไปใช้ในกรณีชาร์จแบตได้นะครับ คือเวลาเราชาร์จแบตเราใช้ โวลต์ต่ำสุดนะครับ ถ้าว่ามัน เลขตัวหน้ามันเป็นศูนย์แล้วแปลว่าแบตเต็มแล้วนะครับ แบตเต็มแล้วเราใช้นะครับอันนี้คือเรื่องในการใช้โวลต์ต่ำแล้วเอาไปชาร์จแบตนะครับ แต่ถ้าเราเรื่องฟื้นฟูนะครับ ถ้าว่าเกิดว่า กระแสมันลงต่ำแล้วนะครับ กระแสมันลงต่ำแล้ว แต่ว่าค่าของกรดมันยังไม่ได้ โดยที่ท่านวัดค่าของน้ำกรดนะครับ ท่านก็สามารถที่ท่านจะเร่งนะครับ เร่งโวลต์ขึ้นได้ก่อนที่ท่านจะเร่งโวลต์ขึ้นนะครับ ให้ลดเนี่ยลดตัวนี้ลงให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ เลื่อนโวลต์ขึ้นไปทีละโวลต์ครับ จาก 14 เป็น 15 เห็นไหมครับจาก14เป็น15 15.4 15.2 อะไรก็ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นท่านก็เร่งโวลต์เร่งกระแสขึ้นไปได้ต่ออีกนะครับ อันนี้เป็นการเพิ่มกระแสนะครับเพราะว่าเราเพิ่มโวลต์กระแสก็จะสามารถเพิ่มได้ นะครับอันนี้ในกรณีที่ว่าท่านอยากรู้ว่าแบตลูกนั้น มันมีปัญหาไหมท่านสามารถเร่งแอมป์ขึ้นต่ออีกได้นะครับ ถ้าเร่งแอมป์ขึ้นต่อแล้ว ทำจนจบครบขบวนการแล้วค่ากดมันยังไม่ได้มันยังไม่เดือดทุกช่องแปลว่าท่านต้องกลับไปดูที่แผ่นธาตุให้ดีนะครับว่าแผ่นธาตุมันแตกหรือว่ามันหักนะครับ ถ้าว่าโดยปกติแล้วโวลต์มันต้องตกแอมป์มันต้องตกลงนะครับแอมป์มันจะต้องต่ำลงต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับในกรณีที่ว่าแบตมันดีนะครับแบตมันที่สามารถจะฟื้นฟูได้นะครับเพราะว่าบางครั้งเวลาเราฟื้นฟูแบตเตอรี่เราไม่สามารถที่เราจะมองเห็นภายในนะครับเราไม่รู้ว่าแบตลูกนั้นมันมีปัญหาแบบไหนแผ่นธาตุหักหรือไม่หักนะครับแต่ถ้าว่าเราดูจากโวลต์เบื้องต้นนะครับ โวลต์เบื้องต้นเนี่ยเราสามารถดูได้เลยนะครับโวลต์มันจะต่ำลงต่ำลงนะครับ ถ้าท่านต้องการเอาเครื่องตัวนี้ไปชาร์จแบตนะครับแต่ว่าท่านอย่าไป ชาร์จคารถนะครับถ้าท่านชาร์จคารถให้ถอดขั้วแบตขั้วใดขั้วหนึ่งออกก่อนแล้วท่านก็ทำการ ชาร์จได้นะครับ แต่เวลาท่านชาร์จนะครับอย่าใช้กระแสสูงมากนะครับกระแส อย่างรถปิกอัพรถยนต์หรือรถอะไรก็ตามนะครับกระแสไม่สมควรเกิน 10% นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นไม่เข้าใจตรงไหนติดต่อมานะครับอันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ตารางความถี่ของการใช้ ความถี่ต่ำความถี่สูงไปนะครับความถี่ต่ำคือในกรณีที่แบตมันเดือดยากนะครับท่านก็ลองลดความถี่ดูนะครับโดยการกดนะครับลดลงมานะครับให้เป็น100 เฮิรตซ์นะครับลดลงมาเป็น100 เฮิรตซ์แล้วหลังจากนั้นนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับสักครึ่งชั่วโมงท่านก็ปรับมาเป็น200แล้วก็ปรับมาเป็น500ตามลำดับนะครับ ใช้เวลาอยู่ในช่วงชั่วโมงแรกนะครับใช้เวลาอยู่ในช่วงชั่วโมงแรกถ้าแบตมันเริ่มมีปฏิกิริยานะครับแล้วพอท่านปรับความถี่เสร็จแล้วท่านก็ลองปรับกระแสดูนะครับโดยใช้กระแสไม่เกิน 10% นะครับ 10% ของความจุแบตอย่างเช่นแบต100 แอมป์ก็ใช้กระแสไม่เกิน10 แอมป์นะครับ ลองทำอย่างนี้ดูพอแบตมันเริ่มเดือดครบดีทุกช่องท่านก็เปลี่ยนความถี่มาอยู่ที่ 1K เฮิรตซ์นะครับ 1K เฮิรตซ์ท่านหมุนไปนะครับหมุนไป ตอนนี้มันยังเป็นหลักเฮิรตซ์อันนี้เป็นเริ่มเป็นหลัก 1K เฮิรตซ์แล้วนะครับ หลัก 1K เฮิรตซ์ 2K เฮิรตซ์จะมีจุดทศนิยมนะครับจะมีจุดทศนิยม นะท่านลองใช้อย่างนี้ดูนะครับเสร็จแล้วเมื่อท่านใช้งานเสร็จนะครับอย่าลืมนะครับ ก่อน เลิกงานปิดนะครับ ปรับบรรทัดล่างตัวนี้ให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ ปรับบรรทัดล่างตัวนี้ให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ ส่วนชั่วโมงตัวนี้ท่านจะเคลียร์หรือไม่เคลียร์ก็ไม่มีปัญหานะครับ มันจะบันทึกในการใช้งานของท่านนะครับ ว่าท่านใช้งานไป ตั้งแต่ มีเครื่องมากี่ชั่วโมงนะครับนะมันจะบันทึกการใช้งาน แต่ถ้าต้องการบันทึก ในการใช้งานนะครับ ท่านก็สามารถไปเคลียร์ได้นะครับ การทำแบตนะครับ ก็ลองทดลองไปไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมงถึง 8 ชั่วโมงนะครับ6 ชั่วโมงถึง 8 ชั่วโมง ถ้าน้ำแบตมันเกิดมี ดำขึ้นนะครับ ให้ทำการลดกระแสนะครับ ลดกระแสลงอย่าใช้กระแสสูงมากนะครับ เพราะว่าถ้าว่าน้ำมันดำไวนี่แปลว่าแผ่นธาตุ มันอาจจะ ไม่ไหวนะครับ แผ่นธาตุมันถูกแช่มานาน มันใช้งานมานานแผ่นธาตุมันเปื่อยนะครับ ท่านก็ลองใช้กระแสต่ำๆดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นถ้าว่าท่านจะปิดเครื่องนะครับ ท่านปิดได้เลยครับ ปิด AC ได้เลยนะครับ แต่ตอนท่านเปิดเครื่องนะครับ ต้องทำตามขั้นตอนที่ผมบอกนะครับ โอเคนะครับ ครั้ง 1 2 1 2 นะครับ เพื่อปิดไฟหน้าจอนะครับ กด 2 ครั้งเพื่อเปิดไฟหน้าจอ นะครับ กดแช่ ไว้ 6 วิ กดแช่ไว้นะครับ ให้มันกระพริบ เห็นไหมครับ ให้จำตัวเลขไว้นะครับ เมื่อมันกระพริบทางด้านไหน เราก็อ้าวพอกระพริบด้านนี้อ้าวกดตัวเลขนะครับ ให้มันเป็นศูนย์แล้วปล่อยนะครับ ปล่อยนะ มันกระพริบตัวไหน เราก็เปลี่ยนค่าตัวนั้นให้จำตรงนี้ไว้นะครับว่า บรรทัดนี้ต้องเป็นศูนย์บรรทัดล่างเป็น200นะครับ กดแช่นะครับ เพื่อไปตั้งค่า เพราะว่าถ้าเราช้า 6 วิมันจะกลับขึ้นมาสู่หน้าจอปกติอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วกดแช่ไป กดแช่ไปให้มันข้ามนะครับ ให้มันข้ามไป เอา กดแช่ไปเรื่อยๆ เอามันข้ามไป 5,000 ตัวนี้ต้องเป็น 5,000 นะครับ ตัวนี้ต้องเป็น 5,000 นะครับ ตัว W นี่ต้องเป็น 5,000 กดแช่ ตัวนี้นะครับ ถ้ามันกระพริบนะครับ ถ้ามันมีตัวเลขคือตัวนี้เราสามารถ set zero ได้นะครับ แล้วก็กดแช่ จะเข้าสู่บรรทัดของ ชั่วโมงนะครับ เรากดไปหนึ่งครั้งเพื่อลบมัน แล้วก็จบแล้วครับ จบแล้วปล่อยมือ 6 วิมันก็จะกลับเข้ามาสู่หน้าจอปกตินะครับ นี่คือเป็นวิธีการตั้งค่าหน้าจอ ของตัวนี้นะครับ ให้เราจำตัวเลขตัวนี้ไว้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้จำตัวเลขไว้กดแช่ กดแช่ไว้ บรรทัดบนต้องเป็น 000 นะครับ ถ้าเราจะแก้ตัวเลขมันกระพริบปุ๊บเราก็กดตัวนี้เปลี่ยนนะครับ บรรทัดล่างเป็น 200 นะครับ ตัววัตต์เป็น 5,000 นะครับ ตัววัตต์เป็น 5,000 กดแช่เพื่อข้ามโปรแกรม คราวนี้มันจะเข้ามาสู่ในการบันทึกการใช้งานนะครับ ตัวนี้เราสามารถกดได้นะครับ เพื่อลบนะครับ กดแช่เพื่อไปสู่เวลานะครับเราจะลบเวลานะครับ ถ้ามันกระพริบกดลบนะครับ กดทีนึงมันก็จะเป็นศูนย์แล้วก็ปล่อยเลยครับ จบแล้วถือว่าเป็นการจบในการตั้งโปรแกรมแล้วนะครับ ให้จำไว้ตรงนี้นะครับนะกดไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวมันเสียครับ มันไม่เสียง่ายๆครับ ผมรับประกันอยู่ครับ ไม่ต้องห่วง